โอเคครับทุกคนอันนี้นะครับผมตอนนี้นะครับผมได้สปินฟรีแล้วนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมรอคอยเลยนะครับผม กราบสวัสดีทุกคนเลยแล้วกันนะครับผมที่นะครับผมกำลังชมนะฮะช่องผู้ก่อการรวยอยู่ตอนนี้เลยแล้วกันนะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาเล่นเกมโจรสลัดนะครับผมด้วยต้นทุนต่ำนะครับต้นทุนน้อยนะสำหรับใครที่ต้นทุนน้อยนะครับต้นทุน300นะครับผมวันนี้ผมนะครับผมจะพาทุกคนมาเริ่มที่ bet ละ10 บาทนะ bet ละ10 บาทนะครับทุกคนมาเราเริ่มปั่นกันฮะวิธีการปั่นเหมือนเดิมนะทุกคนนะสำหรับใครที่ต้นทุนน้อยนะผมแนะนำนะให้เล่นประมาณนะครับผม 10-15 ทีนะครับผมถ้ามันได้โบนัสแล้วให้หยุดเลยนะครับผมบอกเลยเทคนิคก็คือเราแตกไปแล้วครับรอบแรก200 บาทแล้วนะทุกคนนะเราได้ขึ้นมาแล้ว200ได้กำไรแล้วนะผมจะบอกที่นึงคือนะครับถ้าเราได้โบนัสแล้วนะทุกคนนะให้หยุดเลยนะครับผมเพราะว่าที่ผมเคยเล่นมานะทุกคนนะก็คือนะอย่างแรก มันจะกินเงินเราถ้าเราเล่นไปนานๆแล้ว ไม่รู้ว่าข้างหน้าเราจะหมดหรือว่าจะได้นะทุกคนนะเอาจริงๆเทคนิคแรกคือเทคนิคที่2นะครับผมไม่ต้องกด auto นะห้ามกด auto ในการเล่นเด็ดขาดนะครับผมให้กด backspace ไม่งั้นก็ใช้เมาส์พูดผิดเมาส์คลิกนะทุกคนนะใช้เมาส์คลิกอย่างเดียวนะเนี่ยอย่างผมกดเมาส์อย่างเดียวนะทุกคนนะก็จะมีบางครั้งที่แบบใช้แป้นพิมพ์นะทุกคนนะครับโอเคมาดูกันนะครับผมด้วยต้นทุนนะ300 303 บาทอ้าวมาดูครับเหรียญเราจะได้เท่าไหร่รอบนี้ อ้าวนะครับผม40 บาทนะครับผมปั่นรอบละ10 บาทนะครับผมก็ได้กำไร40ก็โอเคนะครับผม มาดูรอบนี้ ก็ยังไม่ได้นะครับผมก็คือมันต้องเรียงกันอะเหรียญมันต้องเรียงกันนะครับทุกคนนะไม่ต้องห่วงว่าเอ๊ะทำไมยังไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็คือเราต้องรอนะครับการเล่นเกมนะครับผมมันเป็นเพื่อเอาความสนุกแต่ผมขอบอกเลยนะใครที่อายุไม่ถึงนะครับ18 ปีหรือ20 ปีหรือว่ามีภาระทางการเงินนะผมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเล่นนะทุกคนนะให้กดออกหรือว่าดูนะครับผมเพื่อความบันเทิงก็ได้นะทุกคนนะอันนี้ผมไม่ว่านะแต่นะเราช่วยกันนะครับผมใครที่ดูตอนนี้นะอย่าลืมกด Subscribe ช่องด้วยแล้วกันนะแล้วก็อย่างหนึ่งก็กดคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนนะฝากด้วยแล้วกันนะครับเอามาดูจะเกิด โจรสลัดสาวหรือเปล่าโจรสลัดสาวขึ้นมาอีก โอ้โหไม่ได้ครับผมได้อยู่นะได้อยู่ที่95 บาทรอบนี้ทุกคนนะ อ้าวไปอีกครับผม สำหรับมีคนถามเนาะว่าส่วนมากจะมีคนเม้นเลยบอกว่าขอแบบทุนน้อยหน่อย100ผมทำให้แล้วนะเมื่อวานนะผมทำให้แล้วนะคลิปของเมื่อวานนะผมจำไม่ได้ว่า EP 16 หรือเปล่านะก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับผม109 บาทนะครับได้กำไรเป็นพันเลยอ่ะทุกคนนะผมไม่คิดว่า100เดียวอ่ะมันจะทำได้ขนาดนั้นที่จริงอ่ะเขาขอ100เดียวแต่ผมก็เติมให้109 บาทเพื่อเป็นเลขมงคลปะนั่นแหละโอเคเอาได้กล่องสมบัติครับ โอเคเลย แต่มันได้ไหมเมื่อกี้ดูไม่ทันทุกคน แล้วมันก็ไปแหละ มาเพิ่มเบสกันหน่อยอันนี้เพิ่มความเร็วนะทุกคนนะอันนี้เพิ่มความเร็วนะครับ แต่จริงๆการเพิ่มความเร็วมันทำให้ความชัวร์ของอีตัวสล็อตเนี่ยมันเขาเรียกว่า เขาจะพูดว่ายังไงอ่ะ มันยากอ่ะ มันค่อนข้างโกงได้ ง่ายๆโกง ไอหัวใจเมื่อกี้ได้5 บาทแต่ปั่นไป10 บาท เอาจริงๆนะทุกคนถ้าหากเราได้แบบว่าเอาสมมุติว่าเราเล่น bet 10 บาทแล้วนะครับเล่น bet 10 บาทแล้วอ้าวเราได้แล้วแจ็คพอตแตกหรือว่าได้ big win แล้วนะให้บวก bet ขึ้นไปเพราะว่า จากประสบการณ์ประสบการณ์พูดเหมือนตัวเองแบบ เก่าเนี่ย <laughs> จากประสบการณ์แล้วนะ พอเราได้โบนัสเนาะก็คือถ้าเราเล่น bet ตัวเอง bet แบบธรรมดาไปเรื่อยๆ bet 10 บาท 10 บาท 10 บาทไปเรื่อยๆเหมือนมันไม่แตกอะทุกคนแต่ที่ผมเคยลองนะได้โบนัส10 บาทแล้วปุ๊บผมก็เพิ่มไปอีกนิดนึง มันแล้วมันก็แตกอีกอะทุกคนอันนี้ผมก็ใช้ได้แต่ตอนนี้ผมจะเล่น10 บาทไปก่อนเพราะว่าตัวนี้มันทุนน้อยนะทุกคนนะทุนน้อยตอนนี้ก็ตกอยู่มาที่300นะครับต้นทุนนะ ตอนนี้เริ่มขาดทุนแล้วนะ อ้าวยังไง โอเคครับทุกคนอันนี้นะครับผมตอนนี้นะครับผมได้สปินฟรีแล้วนะครับผมเป็นสิ่งที่ผมรอคอยเลยนะครับผมก็คือกำไรผมจะอยู่ตรงนี้เลยนะถ้าผมได้จุดนี้นะครับได้10 สปินฟรีนี่คือผมหยุดเลยนะเพราะว่ามันต้องได้กำไรแล้วนะครับผม ถ้าหากเล่นไปเกินกว่านี้นะครับผมก็คือน่าจะเจ๊งนะ <laughs> ไม่เจ๊งก็ได้โอเคไป โอเคมาแล้วครับ1แมตช์นะโอเคเจ้าแม่กูมาแล้วปล่อยของแล้ว1 120ครับผม120แล้วไงครับ ไปอีกครับ120อีก1แมตช์ครับผมไปอีกครับผมขออีกสักพันหน่อยเลย ฟาดไปครับ โอ้โหขอบคุณครับผมสำหรับนะครับผมรอบนี้นะ205 บาทโอเคไปอีก1รอบครับผม อีกนะครับ5รอบสุดท้ายนะครับผมตอนนี้ไปแล้ว6รอบนะครับ มาอีก4ปึ๊บ โอ้โห big win นะครับผมทุกคนนะ รอบนี้ big win 437 บาทนะทุกคนนะ มาอีกนะครับ2รอบนะทุกคนนะ ยังไงฮะ ยังไง รอบสุดท้าย ฟึบ โอ้โห รอบสุดท้ายไม่ได้นะทุกคน โอเค ไม่เป็นไรนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ 435 บาท นี่ก็คือกำไรของเราแล้วทุกคนนะ โอเคสำหรับนะครับผมใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะ ก็คอมเมนต์แล้วก็กด Subscribe มาด้านล่างแล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมไปแล้วสวัสดีครับ